ประวัติของบ้านแม่ทุเลา บ้านแม่ทุเลาหมู่ที่2มีเรื่องเล่าว่าเมื่อสมัยก่อนนั้นมีชาวบ้านอพยพมาจากอำเภอเถินจังหวัดลำปางระหว่างเดินทางเกิดอาการเหน็ดเหนื่อยจึงได้หยุดพักริมคลองให้อาการเหนื่อยทุเลาลงและได้เดินสำรวจเห็นว่าเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การตั้งรกรากลงหลักปักฐานทำมาหากินและตั้งชื่อหมู่บ้านนี้ว่าบ้านแม่ทุเลา ประวัติของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตได้รับคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนให้ความรู้เรื่องการสะสมเงินออมเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันจึงเกิดการรวมกลุ่มกันขึ้นเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2538 มีนางชุม ชุมภูวันเป็นประธานกลุ่ม มีสมาชิกแรกเข้า 43 คน โดยยังไม่มีที่ทำการของกลุ่มอาศัยวัดแม่ทุเลาเป็นที่ทำการเมื่อวัดมีงานพิธีกรรมก็ต้องย้ายไปมาระหว่างใต้ต้นมะม่วงและศาลาวัดหรือบ้านกรรมการบ้างเป็นครั้งคราวเป็นอยู่แบบนี้มา 3 ปีจึงประชุมสมาชิกและกรรมการขออนุญาตเจ้าอาวาสและกรรมการวัดเพื่อต่อเติมศาลาที่วัดให้เป็นที่ทำการชั่วคราวทำมาประมาณ 4 ปีจึงนำเงินสะสมจากการปันผลค่าใช้จ่ายและเงินกำไรจากสำนักงานมาซื้อที่ดินสมาชิกต่างก็ร่วมใจกันบริจาคเงินสมทบถมลูกรังสร้างรั้วและของงบประมาณจากโครงการต่างๆจากรัฐบาลและจากองค์การบริหารส่วนตำบลไทยชนะศึกร่วมกันสร้างอาคารหลังปัจจุบันตั้งอยู่ที่บ้านแม่ทุเลาหมู่ที่ 2 ตำบลไทยชนะศึกอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยและล่าสุดได้รับรางวัลศูนย์จัดการกองทุนชุมชนเพื่อพัฒนาสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 นางสาวต่อมคำแก้วเป็นประธานกลุ่มและประธานฝ่ายอำนวยการ แบ่งการทำงานเป็นฝ่ายอำนวยการ นางสาวต่อมคำแก้วประธานอำนวยการ นางล้วนบุญลือรองประธานอำนวยการ นางสาวสายันสุวรรณอินทร์เลขานุการ นางสุภาพัฒน์อุดบัววงศ์เหรัญยิก ฝ่ายเงินกู้ นางลัดดาวันอิ่นแก้ว นางรัชดาพรเรืองสวัสดิ์ นางผินคำพิระแปง ฝ่ายตรวจสอบ นางอาริยาสันครอง นางบุญสารปา ฝ่ายส่งเสริม นางสุดารัตน์ศรีปา นางสมบูรณ์สุริยะตุล ผลการดำเนินงานในการส่งเสริมการสร้างสัมมาชีพระดับหมู่บ้าน โครงการผลิตไม้กวาดส่งเสริมให้มีอาชีพหลักในการดำเนินชีวิต สนับสนุนเป็นเงินทุนดอกเบี้ยต่ำร้อยละ 5 บาทต่อปี ปัจจุบันชำระหนี้หมดแล้ว และสามารถประกอบเป็นอาชีพได้ และสนับสนุนสัมมาชีพระดับอำเภอ รวมถึงการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้ผู้ที่ต้องการกู้เงินไปประกอบสัมมาชีพ กู้ได้ในดอกเบี้ยต่ำ และล่าสุดยังรวมตัวกันทำกล้วยฉาบ เพื่อต่อยอดเป็นสินค้าท้องถิ่นที่สามารถสร้างรายได้ให้แก่กลุ่มอย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการกลุ่มองค์กร และเงินทุนของกลุ่มองค์กรที่มีประสิทธิภาพ มีกฎระเบียบเป็นลายลักษณ์อักษร มีการปรับปรุงตามสถานการณ์ ทำเป็นรูปเล่มเก็บไว้ณที่ทำการกลุ่ม ติดไว้หน้ากลุ่มออมทรัพย์ เพื่อให้สมาชิกได้เห็นชัดเจน และประกาศให้เป็นปัจจุบัน มีกรรมการครบทั้ง 4 ฝ่าย จากการคัดเลือกของสมาชิกในที่ประชุมใหญ่ประจำปี มีการกำหนดวันปฏิบัติงานชัดเจน ทุกวันที่ 9 ของเดือน มีกิจกรรมต่อเนื่องและสม่ำเสมอ เงินกองทุน มีการบริหารเงินทุน การให้กู้ยืมอย่างยุติธรรม เท่าเทียม และเสมอภาค โปร่งใส ตรวจสอบได้ กำไรสุทธิประจำปี มีการจัดสรรไว้ตามระเบียบชัดเจน ดังนี้ ค่าตอบแทนคณะกรรมการ 10% เงินปันผล 75% เงินสาธารณประโยชน์ 2% สวัสดิการสมาชิกและชุมชน 4% ค่าใช้จ่ายอื่นๆ 3% ทุนสำรอง 5%
นะคะเรามีเงินอยู่หมุนเวียนอยู่ในกลุ่มนะคะ36 ล้าน โดยเป็นเงินของสมาชิกนะคะที่ไปฝากไว้กับเราเราบริหารจัดการโดยปันผลให้สมาชิก 75% 25% เรามาบริหารจัดการกลุ่ม โดยมาจัดเป็นร้านค้าสวัสดิการให้แก่สมาชิก สมาชิกทุกคนที่มาซื้อของร้านค้าเราเนี่ยค่ะจะมีปันผลกลับไป แล้วเราก็เอามาทำอาชีพ ทำผลิตภัณฑ์ขายก็น้ำยาล้างจาน กล้วยฉาบกล้วยตาก เราเพื่อเราพยายามหาอาชีพให้แก่สมาชิกของเรา ทุกวันที่ 9 นะคะก็จะมีสมาชิกของเราเนี่ยค่ะเอาสินค้ามาจำหน่าย ก็สมาชิกด้วยกันเนี่ยนะคะซื้อ ค่ะเอามาจำหน่ายสมาชิกก็มาซื้อของเราด้วยเขาก็จะคุยกัน บัญชีรายรับรายจ่ายทุกสิ้นปีค่ะเราจะมีการปันผลร้านค้าปันผลร้านค้าแล้วก็ปันผลงบแถลง บัญชีปิดงบดุลจะแจ้งให้สมาชิกรู้สมาชิกแต่ละคนเนี่ยค่ะตามที่เห็นจะมีสมุดคุมของตัวเองเขาก็จะเช็คดูเลยเดือนนี้เขามีเงินอยู่เท่าไหร่ เวลาปันผลปุ๊บเนี่ยเราก็จะ เอาสมุดคืนให้สมาชิกพร้อมกับเงินปันผลอยู่ข้างในสมาชิกก็จะมาเปิดดูว่าเงินปันผลของตัวเองมีเท่านี้สมาชิกสามารถคิดเงินปันผลไปตามเราได้พอสิ้นปีเนี่ยค่ะถ้ากรรมการผิดพลาดแม้แต่5 สตางค์สมาชิกจะทวงเลย เราทำงานเนาะเราจะชี้แจงโปร่งใส ความมั่นใจของสมาชิกที่มีให้คณะกรรมการก็คือเวลาคณะกรรมการเรียกหรือว่าคุยหรือว่า ขอร้องขอให้มาประชุมให้มาเข้าร่วมสมาชิกจะให้ความร่วมมือมากที่สุดเหมือนอย่างที่ประชุมครั้งนี้ค่ะโดยผู้นำหมู่บ้านเนี่ยค่ะอบต.นายกหรือว่าแม้กระทั่งผู้ใหญ่บ้านเวลาจะประชุมเขาจะเลือกวันที่9แล้วเวลาทำกิจกรรมอะไรเขาจะขอความร่วมมือจากคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์กองทุนของเราเนี่ยค่ะ คือเราจะช่วยหมู่บ้านทุกอย่าง กลุ่มของเรานะคะภูมิใจที่สุดก็คือ สมาชิกของเรามีความเดือดร้อนเนื่องจากว่ากลุ่มของเราเนี่ยค่ะเป็นแหล่งเงินทุนของชาวบ้านอย่างเงี้ยค่ะเป็นแหล่งเงินทุนของชาวบ้านแล้วทีนี้สมาชิกเดือดร้อนก็สมาชิกก็มาคุยให้เราฟังเพราะเราเป็นชาวบ้านเหมือนกัน แล้วก็คุยกันฟังว่าเนี่ยคนนี้มีปัญหาแล้วนะ เราก็เลยคิดว่างั้น พี่เราจะใช้นี้ให้พี่เอง แล้วพี่ต้องสัญญากับเราว่าพี่ต้องไม่ไปเอาหมวกกันน็อกอีก เราช่วยพี่พี่ต้องช่วยเราเราช่วยพี่ให้ช่วยเหลือตัวเองได้พี่ต้อง ช่วยเหลือตัวเองเหมือนที่เราตั้งใจช่วยพี่เรียกคนเป็นหนี้หมวกกันน็อก แล้วก็คุยเขาบอกว่าตอนนี้เขาไม่มีความสามารถจะส่งหมวกกันน็อกเพราะว่าหมวกกันน็อกไปตามเขาแล้วเขาหลบในโอ่งน้ำเขายังหลบได้ในยุ้งข้าวก็หลบอย่างเงี้ยค่ะหมวกกันน็อกก็มาคุยกับเราเพราะว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะก็คุยกับหมวกกันน็อกว่าพี่ล็อตนี้เราจะช่วยไป500,000เราก็เรียกเข้ามาเลยเข้ามาคุยโดยคณะกรรมการทุกคนก็จะนั่งด้วยกันหมวกกันน็อกก็จะมานั่งคุย มาทุกคนที่เป็นเจ้าหนี้คนนี้ หมวกกันน็อกเขาก็จะนัดมาพร้อมกันเลยค่ะมาพร้อมกันก็มานั่ง แล้วปุ๊บบอกว่า พี่บอกก่อนนะว่าคนนี้นะพี่จะไม่ให้กู้อีกต่อไปแล้วถ้าพี่ช่วยครั้งนี้ห้ามให้คนนี้กู้อีกสัญญากับพี่ได้ไหม เธอก็คนพี่ก็คนก็คุยกันอย่างนี้เนาะเขาต้องหนีเธอจนไม่มีความสามารถแล้ววันหนึ่งเขาจะหาเงินที่ไหนมาจ่ายให้ได้400-500เจ้านี้200เจ้านี้200คนหนึ่งไม่มีความสามารถหรอกหาเงินได้วันหนึ่ง400-500ในฐานะของพวกเราอย่างนี้ ตกลงก็หมวกกันน็อกก็ตกลงเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่รวมทั้งดอกทั้งต้นมาคนนี้ก็มาออกสมุดกับเรา เราก็ให้กรรมการเลยใครจะรับผิดชอบคนนี้ แล้วมาคุยกันว่าคุณจ่ายเราได้วันละเท่าไหร่เอาไม่เยอะเอาแค่กำลังมี
คือว่าเขาให้เรามาคุยว่าเราจะมีการผ่อนเขาได้ยังไง แล้วเราเป็นหนี้เท่าไหร่ ประมาณ20,000ยังไงเนี่ย ถ้า20,000นี้มันต้องส่งเดือนละ พันวันละพัน ถ้าเราส่งพวกมันน่ะ เพราะว่ามันเอา24วัน เราต้องส่งวันละพัน แล้วก็คือว่า มาคุยกับกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์เนี่ยไปปิดเรียกพวกนั้นมาเลยแล้วกลุ่มเนี่ยจะเอาไปปิดให้ แล้วเราก็ไปทำงาน เอามาผ่อนกับออมทรัพย์เขาก็ไม่ได้เอาเยอะเอาเท่าที่เราไหว แต่ก่อนเหมือนผ่อนวันละ100หรือ200เนี่ยค่ะเพราะว่าเปิดซักอบรีด ก็คือตอนนี้หมดแล้วมันมีปัญหาละใช้หมดแล้ว ดีใจมากคือว่าเขายื่นมือเข้ามาช่วยไงแล้วก็ทำให้เรามีความสุขด้วยเวลาเราใช้หนี้พวกนี้หมด แบบเข้าใจแบบคนที่เป็นหนี้ คือเรามีอะไรเรามาปรึกษาเขาเนี่ยเขาสามารถช่วยเราได้ คือเขายินดีช่วยเราอะค่ะ
ในส่วนที่ อยากให้ ศูนย์ที่อื่นนะครับหรือกลุ่มออมทรัพย์ที่อื่นนะครับมาเรียนรู้ของศูนย์จัดการชุมชนแม่ทุเลาเนี่ย ก็คือการบริหารจัดการทุนนะครับที่มีอยู่ในชุมชนนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาของคนในชุมชน นะครับอย่างที่ยกตัวอย่างไปเช่นปัญหาหนี้นอกระบบ นะครับที่เกิดขึ้นในทุกที่นะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะครับแต่ที่นี่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้สมาชิกได้ในส่วนที่2คือเรื่องของอาชีพ นะครับโดยเฉพาะนะครับผู้สูงอายุ นะครับที่อยู่ในชุมชนนะครับสามารถที่จะ ยืมเงินตรงนี้นะครับไปประกอบอาชีพแล้วรวมกลุ่มนะครับ กลับมาเป็นกลุ่ม OTOP นะครับกลับมาเป็นกลุ่มอาชีพส่งเสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับ สร้างมูลค่าของสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนครับ
จากการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านแม่ทุเลาที่ผ่านมา มีหลายกรณีศึกษาที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนในระดับฐานราก และการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จากการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านแม่ทุเลา มีการบริหารจัดการที่ดี และมีการบูรณาการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง การแก้ไขปัญหาหนี้สิน การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และการส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกัน ล้วนเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนมีความยั่งยืน ประสบความสำเร็จด้วยความโปร่งใส ยุติธรรม และตรวจสอบได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิก โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นเครื่องมือในการส่งเสริม และพัฒนาสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน มีการแบ่งปันช่วยเหลือกัน ก่อให้เกิด ชุมชนเกื้อกูล เพิ่มพูนสามัคคี วิถีพอเพียง จากการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชน บ้านแม่ทุเลาที่ผ่านมา มีหลายกรณีศึกษาที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการแก้ไขปัญหาหนี้สินของประชาชนในระดับฐานราก และการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จากการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านแม่ทุเลา มีการบริหารจัดการที่ดี และมีการบูรณาการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง การแก้ไขปัญหาหนี้สิน การสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน และการส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกัน ล้วนเป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนมีความยั่งยืน ประสบความสำเร็จด้วยความโปร่งใส ยุติธรรม และตรวจสอบได้ สร้างความเชื่อมั่นให้กับสมาชิก โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นเครื่องมือในการส่งเสริม และพัฒนาสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน มีการแบ่งปันช่วยเหลือกัน ก่อให้เกิด ชุมชนเกื้อกูล เพิ่มพูนสามัคคี วิถีพอเพียง